บริษัท Impact Exhibition Management จัดงานแถลงข่าวเปิดตัว Impact Growth REIT หรือ Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ทางเลือกใหม่ของนักลงทุนเพื่อเตรียมพร้อมเติบโตไปกับเศรษฐกิจไทย และการเติบโตในตลาดอาเซียน
เราก็อยากจะทำ exhibition มาก คือทำแบบครบวงจร
ข้อดีของ Impact Growth REIT เนี่ยคืออยู่ที่รายได้ของ Impact มีการเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นค่อนข้างสม่ำเสมอ มันจะคล้ายๆเหมือนกับว่าเราฝากเงินกับธนาคาร เราก็จะมีผลตอบแทนทุกๆ สาม เดือน
กองนี้ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีระดับ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆในปีแรก และยังมีโอกาสเติบโตอีกค่อนข้างมาก
Impact Growth REIT นับเป็นกอง Trust แรกของไทยที่สามารถส่งต่อได้โดยไม่มีวันหมดอายุ ที่ Impact คาดว่าจะได้รับความสนใจจากนักลงทุนที่มองหารูปแบบการลงทุนแบบใหม่ในตลาดอสังหาริมทรัพย์